แต่เวฟเหมือนกันเฮ้ย
หากลับแอชฟิกเกอร์มาแล้วกลับทางเดินแล้วจังหวะโชว์วิบปั๊บแต่ว่าไมล่าโดนชุดใหญ่ไปก่อนกลับมาอยู่ในหลุมตรงนี้แล้วหลบแล้วทุกอย่างที่ขวางหน้าไมล่าตรงนี้แต่ไม่มีก่อนเดินตามมาดึงเชือกแล้วตรงนี้แล้วไมล่าเหมือนกันแลกกันไปแต่เหมือนจะน่าต้องแลกมากกว่าหรือเปล่าเอกสิทธิ์ damage มีอยู่จอเกิดขึ้นมาชุดที่2และน่าจะต้องถอยไปแต่ว่าปาร์กี้ด้านล่างดันฟรีอยู่ครับ
ไปละ เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ไม่มีโอเมนไม่มีโอเมน โอ้ยแต่ต้องกลับฮะ
ต้องเดินถอยก่อนครับตรงนี้
ต้องเดินกลับแล้วน่าจะยิงไล่ด้วยหรือเปล่าครับ skill ไล่ได้เพิ่มอะ
เปิดตามมาดิเรล่าบอกว่ารอจังหวะแล้วลำสวนมาแล้วได้คิมเซนเซแต่ว่าโดนบุกตอนนี้ดิเรล่าก็ล่วงลงมาใจเธออีกแล้วแล้วสไนป์มา
บอ วัด เฮ้ย
double kill แล้วด้านหลังมาแล้วโดนจับแบบนี้เอกสิทธิ์ไม่รอด
อ้าว ด้านหลังมา เรียบร้อยอีก3วิ2วิโทนี่มาก่อนซื้อเวลาไว้ก่อนใส่ตัวอีเลสไปครับจับซูมหนึ่งดอกแล้วไล่ควิดใส่ยังมีก่อเกิดอยู่แล้วด้านหลังมาแอชพลิกไปไม่เดี่ยวใส่ตัวอีเลสครับแต่แน่นอนว่าได้ก่อเกิดมายังมีเวลาอีก17วินาทีแลกอีเลสไปได้แต่มันไม่พอครับมันไม่พอครับเบกันไทม์ตอนนี้จังหวะสวนกลับมาเป็น1-1ในซีรีส์นี้ครับ
แอนเอิร์ธ โอ้ หาย ไม่มีใครครับ โอ้โห